สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มารับชมต่องวดแม่ครัวปู่ สี่สิบ นะคะงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของแม่ครัวเนาะค่ะ เพิ่นให้มาก เก้าศูนย์หนึ่ง เนาะค่ะ วิ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าก็มาหลักร้อยเนาะค่ะหนึ่งก็มาหลักหน่วยเนาะค่ะ แต่ว่าแม่สินจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะผู้ชมงวดนี้เราก็มาติดตามกันใหม่นะคะว่าแม่ครัวปู่ สี่สิบ จะให้ตัวไหนจะเน้นตัวไหนเนาะค่ะผู้ชม มารับชมรับฟังไปน้ำกันค่ะ
แม่ขี้แก้มอ่ะ
เอาจังได๋คือวางสั่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่หมู
ค่ะเฮ็ดอิหยัง
โอ้ย
โอ้กินแตงโม
แม่ ซิมบักแตงโม
อืมแตงโมหวานๆ
แม่น
กับผู้สาวหวานๆอี
เอ้ย
<laughs>
เลขวิ่งโอ้มาถึงเก่ามาถึงหนึ่งนะแม่สินเนาะ
แม่น
อ่าจับ
หาเฮาไปมุดอยู่ไสบุ
หาคือบ่จับมาใส่เอาไปไว้ใส่
อยู่ไสบุ
อืม
สงสัยไปเกี่ยวข้าว
ยายแม่นหาไปเกี่ยวข้าวอยู่
อืม อืม
บัดหนึ่งกับเก้าพันมา
ค่ะ
เออเป็นหยังคือบ่ก้าวมาพร้อมกันบุ
เออ นะครับ
ย้าน เอฟ ซี ถืกหรือไง
เนาะ
เออเนาะ
โอ้ถ้าถ้าจับมาเก้าหาหนึ่งนี่เลขสามตัวนี่ท่านผู้ชมเลขวิ่งนี่
เงิดคือหยัง แม่น
นะครับเก้ากับมาหนึ่งกับมาพี่น้องเลขวิ่งเลขเด่นนี่ทั้งสามตัวเลยแต่ว่าเลขติดผลบ่มีหา
เขาก็บอกอยู่เดะล่ะเนาะว่าหางเที่ยแม่ครัวก็จับคู่บ่ถูกถ้าผู้ใดมีตัวดีเด่นเด่นเด่นก็จับใส่คือมันบ่หลุดบนอยู่แล้ว
อืม ครับ จับใส่
ค่ะแม่
ครับ
หวยชุดนี้คือมันไม่หลุดบน
โอ้เสียดายของไอ้จังใดของพ่อผู้เวียงพอมาลงคือเป็นจังซี่
ล่ะ ของเราก็แต้มเดียวได้เก้าหนึ่งหกเนาะ
เนาะ เนาะ เก้าหนึ่งหกแมนของพ่อผู้เวียง
ขึ้นเวทีใหญ่เที่ยเดียวเลยแม่นบ่
ซุยกันขนาดขึ้นเวทีใหญ่เทียเดียว
เล่า เล่าก็จับคู่ให้พร้อมน้ำบนหนึ่งหก
เราเราก็ เราฝากอยู่เดะเราฝากขอโทษขออภัยอยู่เดะเราเราก็ว่าอยู่บ่น่าสิเป็นแบบนี้
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าให้พ่อขอแก้ตัวใหม่แหน่
อ่าเนาะ
แม่ครัวว่าซั้นเออเราก็บ่รู้คือกันว่าก็อยู่ในในขั้นพิจารณาอยู่เนาะ
อ่า อืมครับ
บางครั้งก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ซื้ออยู่เดะ
อืม
คือจั่งแม่สินก็ซื้อนำเพิ่นอยู่เดะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็น
บ้าวเฒ่าก็ซื้อน้ำเพิ่นสู้สู้ตัวสามตัวนะ
แม่น
อืม
มันก็ผิดไปแต้มหนึ่งอยู่เดะเนาะเออ
ครับเนาะของเพิ่นเก่าหนึ่งหกพี่น้องเกือบสามตัวแตกขึ้นกันแล้ว
เก็บสามตัวแตกคือกัน
ของพ่อผู้เวียง
แม่น
เอางวดนี้จังมารอพิสูจน์อีก
อีกเที่ยหนึ่ง
แก้ตัวอีกงวดหนึ่ง
เฮาสิลงหรือเฮาสิบ่ลง
สิลงอยู่เดี๋ยวจังมาลง
อ่าเอาเว้ากัน
อืม แต่ว่ามามื้อนี้มาถามของเลขวิ่งแม่สิน
แม่นได้
อืม
ของแม่สินก็พร้อมให้
นะครับผม
เอฟ ซี คือเก่าล่ะ
พร้อมคือเก่าเพราะว่าเพิ่น
แม่น
พร้อมสู่พร้อมลุยแล้วปลายปีแล้ว
แม่น
ก็ถือว่า
แม่นจับคู่บ่ถูกก็ให้เอฟซีเพิ่นจับเอง
เลขวิ่ง จับเอาอืม
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าคือในสูตรนี้คือมันจะบ่หลุดบน
อืมมาอีหลี
หน่วยสิบมาอยู่แล้วหนึ่งตัว
อืม
ลอยมานำก็คือแจ็คพอตเฮา
อืม
แต่ว่าสูตรนี้ถือว่าเดินดี เดินยาวพร้อม
อืม ครับผม
ปีหกหกหลุดเที่ยหนึ่ง
อืมนะครับเนาะ
เท่าอย่างนี้ยังบ่ทันหลุด
ไผอยากเปิดดวงนะครับเปิดดวงน้ำปูกับติดต่อแม่สินมาได้
ใช่ แม่น
ไผจะอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้าง
โรงครัว
สร้างโรงครัวนี่พี่น้องครัวอยู่นี่เพิ่นจะสร้างไปทางหลังกับติดต่อแม่สินมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่น แม่น
เบอร์โทรค่ะ
เพราะว่า
เบอร์โทรใครอยากทำ
พอเซียนอุดรเพิ่นเป็นเจ้าภาพแม่นบ่
แม่น พ่อเซียนอุดรเป็นเจ้าภาพ
อ่า พอเซียนอุดรเพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผู้ใดอยากร่วม
ใครอยากจะร่วมทำบุญ
อ่าอยากจะเปิดดวงกับติดต่อแม่สินมาเบอร์โทรครับผม
แม่น พ่อเซียนอุดรเพิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพให้ปู่สี่ศูนย์เรานี่ล่ะ
ครับ
อืม
อืม
บอกง่ายๆโลด
อืมครับผม
อืมเพิ่น แม่น ใครจะร่วมทำบุญ เออ เบอร์แม่ แม่ครัวเนาะ
เบอร์แม่ครัวครับ
แม่น หาเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเราเนาะ
อืมครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ห้าหกแปด
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
ครับผม
อ่ะใครอยากเฮ็ดบุญใครอยากเปิดดวง
เปิด อ่าติดต่อแม่สินมาได้มื้อนี้
อ่า
อ่ารายชื่อของ เอฟ ซี
ของแม่สิน
แม่แม่สินยังท่านได้ครบเด้อพี่น้อง
แม่น
แต่ยังท่านได้
แม่น
เลยท่านได้นำให้ปูครับผม
แม่นก็เลยบ่ ก็เลยบ่ทันได้ฝากพร้อมบ่าวเฒ่า
ครับ
รออีกจักหน่อย รอ เอฟ ซี ผู้บางคนเพิ่นบ่ทันได้พร้อม
ครับ
อ่า
อืม
หนึ่งรายชื่อลูกหลานบ่ทันฮอด
หนึ่งรายชื่ออ่าเอาได้ไหม
อืม สองปัจจัยก็บ่ทันฮอดจั่งซี้นะอ่า
อ่าท่านได้ฮอดก็เลยท่านได้ท่านได้ส่งเนาะ
ค่ะ
ว่าเป็นหยังดอก
แม่น
จะมามาดูอยู่พี่น้องเดี๋ยวก็จังนำให้เปิดให้แม่สินเพิ่น
ก็บ่ทันได้ออกง่ายดอกเนาะ
แม่นครับผม
มาแต่สิวันที่สี่
งวดแต่วันที่สี่หนึ่ง
แม่น
เออ
อ่ะ บ่เป็นหยัง
เอางวดนี้ได้แล้วแม่นบ่
เอา ไปนั่งได้
มานั่งพี่เอาแม่สินขยับมามีบางเขียน
ตามแม่สินไปค่ะ
ไม่เขียนเอางวดที่แล้ว
อ่ะหมูนะ พี่ฟ้ามานั่งคุยก็ได้
อ่ะแม่สินมันว่าได้แล้ว
เอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะ
จับคู่ไปเลย
จับคู่ยังไงท่านน่ะมีตัวคู่อยู่
เอาเลขติดไหม
นั่นเหลียวว่าไหนดูดิ
ไปเลย
เอาวิ่งไปก่อน เอาวิ่งไปก่อน เดี๋ยวสิจับคู่บ่เกิดอีกบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่แหม
งวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดหกหกนะครับผมอ่า
วิ่ง
ครับวิ่ง
สี่ห้าหก
เอ้าคือตรงกับอ่าบ่าวเท่าเลยครับบ่าวเท่าได้ห้าหกเจ็ด
อืม
ของผมเด่นหาครับหากับหก
เหรอ
สี่ห้าหก
เออ
ครับเลขเด่น
ตัววิ่ง ตัววิ่งนี่คือบ่ทันได้เดิน
เน้นตัวใดล่ะสี่ห้าหกนี่ครับไม่สิน
บ่ทันมีตัวเน้นเด้อ อย่าเพิ่มเขียนเออ
ได้มาก่อน
เขียนไว้แล้วเราจั่งมาต่อนี่ก็ได้
อ่า เพราะว่าจะได้เลขติดมาใส่นะครับ
แม่นเออ
เพราะว่าเลขเด่นงวดที่แล้วนี่เห็นบ่ครับ
ถ้า คันว่าเราสิเอาตัวหนึ่งมาใส่มันคือเป็นดับซั้นเดะ คือมันสิเป็นดับชนเด่นก็เลยเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
อืม ว่าอย่าว่าดับเถอะครับผู้ใดว่าดับกะมา
เนาะ
กองสลากไม่มีดับ <laughs>
แม่น กองสลากไม่มีดับ อืม แต่ว่าให้เบิ่งซะก่อนเด้อ ให้ ให้มั่นใจจักหน่อยก่อน เพราะว่าคันสิไปจับสุ่มสี่สุ่มห้า เอฟ ซี เพิ่นสิเสียเงินนำเรา
นี่ครับงวดที่แล้วนะครับวิ่งเก้าศูนย์หนึ่งขับมาทั้งเก้ามาทั้งหนึ่งนะครับผม
แม่น แม่น
ถ้าเพิ่นได้หามันนี่ก็เป็นเก้าห้าหนึ่งสามตัวพุ่นแล้วนี่ครับต่อจับเลขติดเลขติดนี่รุดครับบ่มีหาก็เลยจับได้หนึ่งหก
อืม แม่น
ขำ
นะครับ อืมมันมาหาหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งสี่หนึ่งหกเซยติ
นะครับผม
ค่ะ
เอาเลขติดท่านได้ได้บ่
บ่คิดว่า บ่ ข้อยบ่ทันได้เฮ็ดอยู่แหมบ่าว
เลขติดจับใส่รถนี่
ตัวใด
ศูนย์
อุ้ย
สองสาม
มัน มันสิบ่เป็นศูนย์สองเก้าบ่
<laughs> เก้ากับเออเก้ากับเก้ากับเด่นอยู่ดิเออ อืม
<laughs> เดี๋ยวข้อยสิจับต่อมื้อรุ่นมื้อรุ่นเจ้ามา
จับเลย จังมาย่ำจับเลยไม่สินมาเนี่ย
จับเลยบ่
เออเออ
เอา เอาศูนย์สองเก้าซะ
โอ้เอานี่
ข้อยมัก ข้อยมัก ข้อยมักเก้ากับสอง
เพราะเรามาเก้ากับสอง
กับศูนย์นี่ล่ะ
กับศูนย์เอาเลขติดนะครับผม ศูนย์สองเก้า
อืม
อ่า
มันสิเป็นตัวใดรึสิเป็นหกหกคือเสี่ยวว่าอีหลีบ่เฮ้ย
อ่า
หกหกกับสองหก
<laughs> หกหกกับสองหกเนี่ยบ่ครับ
มักหวดนี้
มักมันบ่
อืม
เก้านี่เป็นหกเลยดิเนาะ
ได้
เอาหกหกก็จะมาเบิ่นอีกบ่ครับ
บ่มีผิด
บ่มีผิด
มันก็สิอยู่ใน
จ้ะ
นี่งวดที่แล้วเพิ่นได้หกสามตรงๆครับมื้อนี้เพิ่นมา
บ่มีผิด
อืม
ทำบุญน้ำปูเพิ่นมาถเอาน้ำมาถวายพุ่นครับผม
แม่น
หกสามก็ได้อยู่หาหนึ่งก็ได้อยู่
หาหนึ่งก็ได้ติเอาหาหนึ่งได้มาใส่
เลขลูกค้า
เล็กลูกค้า
ข้าเจ้าซื้อก็เลยซื้อนำ
โอ้ก็เลยซื้อน้ำพระเจ้าหกสามนี่ได้น้ำลูกสาว ลูกสาวเพิ่นไปได้มาแต่ใส่คือบอกแม่แม่นน่ะ
ฟันได้โตเลยหกสาม
ฝันได้เป็นตัวเลย
อืม
โอ้ท่านผู้ชม นี่ครับ งวดนี้เพิ่นมัก งวดนี้มักคือหกสอง
หกสอง
หกสองกับหกหก
หกสองกับหกหกนี่พี่น้องเพิ่นว่า
แต่ว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
อ่าหมุนขึ้นได้พี่น้องหกเก้าหกหกหมุนขึ้นเอา
สองหกสองสองหกสองเก้ากับหกหก
สอง สองหกสองเก้าหกหกด้วยพี่น้องนี่งวดที่เออ
จับจับ
เพิ่นแม่นเด้อ
จับเลยเออ เราจับเลย
อ่าเพิ่นแม่นท่านผู้ชมนี่
อันอันตัวเจ้าของมักได้แต่
เอาอ่าตัวของเพิ่นมัก
เออ
ว่าบ่ฮู้นำเพิ่นเด้
อันนี้เราก็จับของเรามันก็สิชนกันกับของเสี่ยว
อ่า
อ่า
ของเซียว
โอ้ผู้นี้เพิ่นเป็นเสี่ยวแม่สินบ่
แม่น
โอ้ค่ะ
พ.ศ. เดียวกัน
<laughs> รุ่นเพิ่น
ค่ะ
จักว่าบ่ได้แหลมแขวใส่
รุ่นเดียวกัน
โอ้
กัน
อ่า เอาจับคู่ใดไปไม่สิน
คุณแม่เพิ่นก็ผู้งามเนาะ
เอา
อืม
ค่ะ
ก็จับติล่ะ
เออ
มันสิอยู่ศูนย์สอง
แต่เอิญเพิ่นคุณแม่อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันเฒ่าเด้แต่ว่าเอิญเพิ่
ค่ะ
แม่น
นคุณแม่เพิ่นยังสวยยังสาว
ก็คือกันกับบ่าวเฒ่านี่ล่ะค่ะก็ซื้อถ้าบ่าวเฒ่าแต่ว่าตัวคนบ่ทันได้เฒ่าเนาะ
เออ โอ๊ย
<laughs> เอาจับ
ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก
อืม
ครับ
งามแท้เนาะเลขงวดนี้
เอาสองห้ากับสองหก สอง สองเก้าไปจั่งซี้แหมบ่าว ข้อยละมักสองเก้ามานำกันจั่งซี้แหมสองห้าสองหกจั่งซี้แหม
อ่า อ่าครับ สองห้า
แม่น
สองห้าสองหกสองเก้า
สองห้า สองหกสองนี่เพิ่นว่าสองเก้า
สี่ สี่นี่ข้อย ข้อยจั่งบ่มัก
อืมครับสองเก้าเอานี่ท่านผู้ชม
อืมแม่น
ผู้ใดมักถ้ามักตามของเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นว่าหกสอง
อืม
สองเก้าหก หกหกอืม
ถ้าสี่มามันสิมานำกันกับตัวนี้หรือเปล่าจั่งซี้ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
มีตัวมักตัวเน้นบ่
ว่าเป็นสี่สองบ่แม่
แม่แม่บอกว่า
มีตัวเน้นมาครับผม
จะปอจะเพิ่มให้เน้นเถอะ
อ่านะครับจะมาให้เน้นให้อีกที่หนึ่งท่านผู้ชมหกคู่
แม่น แม่น
ลอตเตอรี่มาเมื่อนี้สิซื้อเลยละหกหกนะ
จะซื้อหกหกเลย
อ๋อ
โอ้ นี่ครับผม
คุณแม่เพิ่นมักหกหก
ลอตเตอรี่มามาจอง
เอาลอตเตอรี่อิหยังสิมาตอนนี้หญิงเขาบ่ทันมาง่าย
พูดถึงว่าค่ะลอตเตอรี่มาจะเอาเลยหกหก
ยังยัง เนาะ
หกหก
อืม
ค่ะ
อืมเอาแคปหน้าจอวันนี้
ยัง
น่าจะเป็น
พี่น้อง
จะเพิ่มให้แม่สินเด่นเถาะแม่สินยังคำนวณยังบ่ทันได้เลย
อ่ามัน อ่าอ่ารอเพิ่นจะมาเด่นให้ได้ครับท่านผู้ชมว่าตัวไหนเด่นขึ้นวันที่แล้วเพิ่นเด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับนี่ปล่อยเต็มสูตรให้ไปก่อนนะครับ
แม่น แม่น
ถ้าผู้ใดมักตามแม่เพิ่นนี่คือว่าเพิ่นมักหกสองหกหกนี่เพิ่นมักหกหกครับ
อืมตัวเปลี่ยนตัวอยู่
ครับ
เลขอยู่ในนี่เพราะว่าเราก็ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าเพิ่นสิมักนำเราบ่
ครับ
แต่ว่าแม่สินก็บ่ทันมีตัวมักคือกันล่ะ
อันนี้
ครับ
ปล่อยให้เต็มสูตร
อืม
แม่น
ค่ะ
เอา
แต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่นนี่คือบ่หลุดแล้วล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้วิ่งบนร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือบน
อ่า ครับ
ค่ะอ๋อ
อ่า
สี่ห้าหกมาบน
ใช่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นบนเหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือล่าง
ครับ อันนี้งวดเก่าแล้วพี่น้องลืมเขียนให้เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะงง
อืม
บ่าวเท่าก็ลืมเลยพี่น้อง เขียนให้อันนี้เก่านะครับเก่ากับ
แคปหน้าจอตามนี้นะคะสำหรับแนวทางเลขแม่ครัวปู่ สี่สิบ นะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วิ่ง สี่ ห้า หก นะคะ ตัวติด สอง ศูนย์ สอง เก้า นะคะ จับคู่ให้ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สอง ห้า สอง หก สอง เก้า นะคะ จับให้ หก คู่นะคะ แต่ว่าแม่สินยังบ่ละเน้นนะคะแม่สินว่าจังมาอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูมาตามให้อีกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ